ผมมีคำถามคลาสสิกเลยนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เครื่องบินถูกยิงบ่อยที่สุดในสงครามโลก คำถามก็คือเราควรจะเพิ่มเกราะของเครื่องบินที่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ปัญหาเป็นอย่างนี้ครับ เราไม่สามารถเพิ่มเกราะทางเครื่องบินได้ เพราะมันจะทำให้เครื่องบินตัวนี้หนักเกินไป งั้นตำแหน่งไหนคือตำแหน่งที่เราควรจะเพิ่มเกราะอันนี้ก่อน เราก็จะคิดว่าจุดที่ควรจะเพิ่มเกราะก็คือจุดที่โดนยิงบ่อยที่สุด ซึ่งก็คือตรงกลางของเครื่องบิน แต่ว่าคำตอบนี้ไม่ถูกต้องนะครับคำตอบจริงๆแล้วก็คือ เราไม่ควรจะเพิ่มเกราะในจุดที่โดนยิงเลย เพราะว่าการที่เราสามารถเก็บข้อมูลได้ว่าเครื่องบินโดนยิงตรงจุดนี้ แปลว่าเครื่องบินถูกยิงในจุดสักจุดหนึ่ง แต่มันยังสามารถบินกลับมาที่ฐานได้อยู่ ซึ่งแปลว่าถ้าเครื่องบินโดนยิงในจุดสักจุดที่อยู่ในรูปนี้ มันแปลว่าเครื่องบินนี้ยังสามารถบินกลับมาได้อยู่ ซึ่งก็ไม่เป็นไร เราควรจะเพิ่มเกราะในจุดที่เราไม่เห็นว่ามีรูกระสุนจากเครื่องบินที่บินกลับมา เพราะมันแปลว่าถ้าเครื่องบินโดนยิงในจุดนั้น มันจะไม่สามารถบินกลับมาได้ ปัญหานี้คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า survivorshipbias นะครับ survivorshipbias ในที่นี้หมายความว่าเราจะเห็นแค่เครื่องบินที่สามารถบินกลับมาได้ ซึ่งแปลว่าข้อมูลที่เราเก็บไว้จะไม่ใช่ข้อมูลทั้งเซต ซึ่งทำให้เราคิดผิด เพราะว่าเราจะเห็นแค่เครื่องบินที่กลับมาได้ จริงๆแล้ว bias ประเภทนี้สำคัญมากสำหรับพวกการทำนายหรือว่าพวกดวง สมมติว่าเรามีหมอดูที่เราคิดว่าทำนายแม่นมากๆ ถ้าเราไปดูแค่สิ่งที่เขาทำนายถูก เราก็อาจจะคิดว่าเขาทำนายได้จริงๆ ทั้งที่มันมีอีก แปดสิบ อย่างที่เขาทำนายผิด แต่เราไม่ได้ดู ตอนที่ผมเรียนฟิสิกส์เรื่อง bias พวกนี้เป็นเรื่องที่เขาสั่งสอนค่อนข้างเยอะ ก็ทุกคนก็ต้องระวังไว้นะครับ